อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทุอนุตตโรปุริสัทธา สิโกโอปะณิโกปะจตังเวทิตาโควิญญูหีติสุปฏิปันโนพระขาว่าโตสาวกสังโคอุชุปฏิปันโนพระขาว่าโตสาวกสังโคญายาปฏิปันโนพระขาว่าโตสาวกสังโคสามิ จิปติปันโนภะควะโตสาวกสังโฆยาทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอาธาภุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆ สัมพิเนียมิตาสาวุทานตานเรียเมฆาลางังโุทิตาโคราสาเสนามารางทานาทิทังม,มวิธินาชิตตวามุเนนโทตานเตยชาสาภาวตุเตยชยามังคาลานิมาราติเรกาะมะพิโยชิตตสารา ตาติงโครปะปานารวกรรมะขัมธาทายาขังขันติสุทันตวิทินาชิตตะวามนุนีทวตันเตชะสาะวาตุเตชะยมังคาลานินาราคิริงขชาชาวรังอติมาต,ตาภูตังทาวาคิจ่า กรมสเนิวสุธารุนันตงเมตังภูเสกวิธินาจิตตวโมเนนโทตันเตชะสาภาวตุเตชัยมังคาลานิโอเคิตคาคัมมติหาทสุธารุนันตังรา ติโยชนปาทางภูริมาลาวันตังเหตีพิสังขตมโนชิตวามุเนนทัวตันเตชะสาภาวุตเตชะยังมัลานิกาตวานาการธรมุทารังอิวะคาพินิยาจิตใยทัวทวจนังชยกา ยามาะเจสันเตนะโสมวิทินานะชิตตวาโมเนโทตันเตชะสาภาวุเตชยมานคาลานิสาจังวิหายามมติสาจักวาทะเกตุงวาทาพิรุปิตตามานานังอติอันทะกภตังปัญญาปะเทิป ปัจจลิตวชิตว,วาโมเนวตันเตชะสาภาวตุเตชยมันคาลานินานทวปาน,น ถ้าปุจคังเวพุทธังมาเหีิทินปุตเตนะเทระปุจฉเนธรรมะปยันโตัอีททัวปะเทศวิทินาชิตตวาโมเนทวตันเตชะสาภาวตุเตชัยมังคาลานิทุวคาห์เทียทิปุจฉีนะสุธาธาทา กรามังวิสุทธิชุติเมีทิภกาพิธานังญานะเทนะวิทินาชิตวามูเนโทตันเตชะสาภาวะตุเตชัยมังคาลานิเอตาปิพุทธชัยมังคาลาอาตคาทายโย วาจนโนทินาจินเีสารเตมาตันเทหิตาวาน,านีกาวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคเมยยนโรสะปัญโย รุนิโกนาโทหิตายาสาภปานินังปุเรตวราปารมีสาภาปตสามทิโมตมังเอเตนะสาจจวาเชนะหัวตุเตชยมังขลังชยันโตโพธิยามุ กยายาน,นันทิวาธโน เอ,อวัตวัเวชโยโหหิยยาสุชยัยยามะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเส,สปะทวิโปคาเรอภพิเสกีสะภพ,พุทธานังอาคาปตวปโมทติสุนาคาตังสุมาคาลังสุปาภาตัง โสโหติต so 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 ังโสขโนโสโมตุจะสุยทังพระมัจจาิสุปัฏฐคีนังกายกรรมังวาจากกรรมปัฏฐคีนัปปัฏฐคีนัมโนกรรมัปเนียเทเตปัฏฐคีนาปทัฏฐคีนานิกตะวานละ यासना कदा पथा सभा रसं न सभाय भोधा

เทเนกอนทานยอเปลิภาคาสสมิงโมพานาตจวามะเกะภาเทเนสวะเนไม่หัางพาสงพานันทราโลกาสปวจมาหา मे न शरृम् सङ्कव कुमारका सप धेर महे स चे समाया वदने निर्पन्न कोलेમரோza उपालेනහසवाले धற පचइমে छताanaလသ તරකමමස සස महाද la विਚता sinn la

ตวเมสเกเจนะสะทาสะพูตะปัญชเรชินะปัญชระมาจังเิวิหารันตังมาเฮตาเ สัทธาเปาเลนตุมาสัพเพเตมหาปุริสาสธาเยเจวามตอสุคตอสราขคชนานุภาเวนะจิตุปาทวธรรมานุภาเวนะจิตาริสังกอสังหาย การตรายอสัทธรมานุภาวะปาลิโตจราเมชนปัญชเรเตอหังสุขิโตโหโมิขอให้ข้าพเจ้าถึงซึ่งความสุขปราศจากความทุกข์ปราศจากเป็นภยัยปราศจากการพยาบาทเบียดเบียน ปราศจากความทุกข์กายทุกใจขอให้มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตาสุขิตาโหนตุสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเ,เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อย่าได้พยาบาทเปลี่ยนเบี่ยนซึ่งกันและกันเลยยาได้มีความทุกกายทุกใจเลยขอให้มีความสุขกายสุกใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตากรรมมัสก,กาผลตุสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตนเป็นผู้รับผลของกรรมเป็นผู้มีกรรมเป็นกรรมเนิอ เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันุ์เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดจะทำกรรมอันใดไว้ดีหรือชั่วก็ตามสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจะ<า><า>เป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆอิทังเมปุญญาะภาคังยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตยโยทุกข,ขาปะมุนจันตุ ขอส่วนแห่งบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าซึ่งมีมารดาบิดาครูอุปชาอาจารย์และท่านผู้มีอุปการรับคุณแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นต้นขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงมีความสุขผลจากความทุกเถิดอีทางบุญยะาทาง,งสังพสัตาน,านังโหโต สุขิตาโหตุสัพเพสัตตาทุกขาปมุนจันตุขอส่วนแห่งบุญนี้จงสำเร็จแก่สัพพสัตทั้งหลายที่เกิดเป็นชราผู้ชะก็ดีที่เกิดเป็นอันทชะก็ดีที่เกิดเป็นสังเสทาชะก็ดีและที่เกิดเป็นโอปปาติกะก็ดีมีมนุษย์และเทวดามีเปรตชนและเจ้ากรรมนายเวรเป็นต้น ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงอนุโมทนาในส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้อุทิศให้แล้วนี้ท่านทั้งหลายที่มีทุกข์อยู่ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านทั้งหลายที่มีสุขอยู่แล้วขอให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่นทั่วทุกท่านทุกตัวตนเพินข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐานอ้างถึงอำนาจแห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ตลอดทั้งบุญบาร,รมีที่ข้าพเจ้าได้สวดมนต์เจริญกิภาวนาในครั้งนี้ได้รวมเป็นพลังบุญหนุนส่งให้สำเร็จผลแก่เจ้ากรรมในเวรของข้าพเจ้าหรือท่านผู้หนึ่งผู้ใดที่ข้าพเจ้าได้ลงเกินท่านไว้ซึ่งเป็นเหตุให้ข้าพเจ้า บิดามารดาของข้าพเจ้าได้รับผลกรรมเกิดทุกกายทุกใจอยู่ในขณะนี้ขอให้ท่านได้รับส่วนแห่งบุญนี้ขอให้มีแต่ความสุขปราศจากความทุกโศกโรคภยัยสมบูรณ์พลผลด้วยของกินของใช้มีที่อยู่อาศายัยเครื่องนุ่งหง่มและยารักษาโรคตลอดทั้งมีบุญบรารมีได้เข้าถึงพระนิพพานเถิดด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรยัยและอำนาจแห่งผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ได้รวมเป็นพลวัตปัจจัยอำนวยผลประทานพรให้ข้าพเจ้าบิดามารดาและญาติของข้าพเจ้าจงประสบแต่ความสุขก,กายสุขใจปราศจากทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สำเร็จผลสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการด้วยเทิน สาธุสาธุสาธุขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้สวดมนต์ไหว้พระอยู่เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอขออนิสงส์แห่งการสวดมนต์และเจริญภาวนาในครั้งนี้ได้อำนวยผลให้ท่านและครอบครัวตลอดทั้งธุรกิจการงานประสบแต่ความสุขและความเจริญรุ่งเรือง ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมความมุ่งม,มา่ปรารถนาทั่วกันทุกท่านทุกคนเทิน